อันนี้นะครับเป็น Subaru Impreza WRX STI นะครับ ตัวนี้ part นอกเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ เดี๋ยวมาดู รอบคันกันนะครับของ Subaru คันนี้ คันนี้ก็มีของแต่งคือล้อ Racing Hart นะครับ ล้อ Forge นะครับ แล้วก็มี ท่อ zard full ไทเทเนียมนะครับ เดี๋ยวไปดูของแต่งภายในกัน นี่นะครับ มีเกวัตของ HKS นะครับ Oil Temp Water Temp นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเจ้า Subaru คันนี้กัน เนี่ยนะครับ เครื่องคอแดงนะครับ 280 แรงม้า คันนี้ก็มี โชค Tein นะครับ เนี่ยครับ อาจมองไม่ค่อยเห็นสักนิด แล้วก็มีค้ำหลังของ cusco นะครับ นี่นะครับ ค้ำล่าง เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ช่วยเหยียบนิดนึง
เหยียบไม่เป็น
อันนี้ชุด part รอบคันก็ของเวอร์ชัน5นะครับ ภายในก็เวอร์ชัน5เนี่ยนะครับ รอบเครื่องเดินนิ่งนะครับ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของ Subaru Impreza คันนี้นะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 549,000 บาทครับ